สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูหนุ่มจะมาอธิบาย ใบงาน ที่เราได้ไปนะลูก จะเป็นเรื่องอักษร 3 หมู่ นักเรียนเคย รู้จักอักษร 3 หมู่ไหมครับ อักษร 3 หมู่คืออะไร ตอนเด็กๆเลยป.4 ป.5 เราน่าจะเคยท่องคือหรือเคยได้ยินมาแล้ว เช่นคำว่าที่เคยเราท่อง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน หรือไม่อาจจะเป็นไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง ไอ้สองอันเนี้ยเราคุ้นอยู่แล้ว แล้วมันจะมีอีกอันนึงที่ครูหนุ่มท่องว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ หรืออาจจะเป็นงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก นักเรียนน่าจะสงสัยว่าเอ้ยครูหนุ่มท่องอะไรวะ มันคือวิธีการท่อง วิธีการท่องของอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำ อักษรสูงวิธีการท่องก็คือ ผีเห็นไหมผีฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉัน ผีฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉัน ผีคืออะไรผีคือ ผอ ผอพึ่ง ฝากฝอฝา ถุง ถอฐานแล้วก็ถอถุง ข้าวขอไข่กับขอขวด สารสารนี่ลากตั้งแต่สอสลาสอเสือสอบฤษี ให้ก็คือหอหีบตัวเดียว ฉันก็คือฉอชิงตัวเดียวอันนี้คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีทั้งหมด11ตัวคืออักษรสูงอักษรสูงมี11ตัววิธีการท่อง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผี ฝาก ถุง ข้าวสารให้ ฉัน งงไหมลูกไม่งงนะ อันนี้คืออักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีอักษรทั้งหมด11ตัวจำ มาถึงอักษรกลาง อักษรกลางจะมี9ตัว วิธีการท่อง คุณหนุ่มให้วิธีการท่องเลยจะได้ง่ายๆ ไก่จิกเด็กตายเด็ก ตายบนปากโอ่งอันนี้ตรงตัวเลยลูก ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง คุณหนุ่มเชื่อว่าท่องมันตั้งแต่โอ้โหเผลอๆป.3 ป.2 นุ่นไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง คืออักษรกลาง อักษรกลางจะมีแค่9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่ก็คือกอไก่จิกก็คือจอจานเด็กก็คือดอเด็กตายก็คือตอเต่า เด็กก็คือดอชฎาตาย ตอประตัก บนบอใบไม้ปอปากก็คือปอ โอ่งก็คือออ่าง อันนี้คืออักษรกลางเป็นเสียงสามัญต่อไปอักษรต่ำล่ะเฮ้ยอักษรต่ำตั้ง24ตัว โอ้โห24ตัวแต่ที่จริงอักษรต่ำเนี่ยมันจะมีต่ำเดียวกับต่ำคู่ ต่ำเดียวกับต่ำคู่ แล้วมันแยกยังไงอะคุณหนุ่ม24ตัวโหเยอะ วิธีการแยก วิธีการแยกนะลูกอักษรต่ำเนี่ยจะแยกเป็นต่ำเดียวกับต่ำ คู่ ถ้าต่ำเดียวจำยังไงดี ต่ำเดียวคือ คุณหนุ่มให้ท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก อันนี้คือต่ำเดียวจำง่ายๆงูมันนอนอยู่ตัวเดียวมันก็คือต่ำเดียวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ถ้าต่ำคู่แล้วต่ำคู่ล่ะคุณหนุ่มต่ำคู่วิธีการท่องของคุณหนุ่มก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้ามีฟันทองสองซี่ก็คือต่ำคู่จำอย่างนี้ดีกว่าเราจะได้จำง่ายๆพ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่ออันนี้คือต่ำคู่ ทีนี้ทวนอีกหนึ่งรอบ อักษรสูงอักษรสูงมี11ตัว ผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันจำ อักษรกลางมี9ตัว9ตัวก็ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง อันนี้ง่ายอักษรกลางง่ายสุดแล้ว มาอักษรต่ำ จะแยกเป็นต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ต่ำเดี่ยวก็งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ต่ำคู่ก็พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ จำไว้ งูมันนอนตัวเดียวเป็นต่ำเดียว พ่อค้ามีฟันทองสองซี่ก็จะเป็นต่ำคู่อันนี้จำนะลูกอันนี้เป็นทริคเราจะได้จำซึมใส่สมองไปเลย ทีนี้เรารู้แล้วว่าอักษรสูงกลางต่ำต่ำเดียวต่ำคู่เนี่ย มันแยกยังไง เรารู้แล้ว ทีนี้ คุณหนุ่มให้ตรงนี้ รูปเนี่ย ระบายสีคุณหนุ่มด้วยนะครับ อันนี้อะไร รูปอะไรเชื้อโรค ช่วงนี้โรคอะไรลูก โรคโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 ช่วงนี้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เรียนออนไลน์กัน <coughs> อันตรายนะลูกช่วงนี้ปัจจุบันนี่เท่าไหร่แล้ว ผู้ป่วยร้อย หมื่นเท่าไหร่แล้วหมื่นจะ12,000แล้วนะ12,000 คนนะ ละแวกบ้านเรานี่ก็เป็นเยอะแล้วนะตอนนี้ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่มีพยัญชนะต้นตามกรอบตาราง อักษรไตรยางศ์ คืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไร อักษรสูง อักษรสูงมันจะมีตัวอักษรอะไรบ้างอ่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ค่อยเขียนคำศัพท์ที่มีพยัญชนะต้นนะลูกพยัญชนะต้นนะครับ เช่นคุณหนุ่มเอาคำว่าอะไรดีนะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีอะไรบ้างนะ คุณหนุ่มเอาตรงตัวเลยได้ไหม ได้ เช่นคุณหนุ่มเขาเอาว่าข้าว ข้าวขอเอาวข้าวไม่ขาวไม่โทข้าว ได้ไหมได้ หรือจะเป็นอะไรดีนะ คำว่าอะไรดี คำว่าหนักได้ไหม ได้ คำว่าผลิตผลิตได้ไหมได้ เช่นคนนี้ ข้าวหนักผลิต อะไรได้อีกอะ อะไรได้อีก สัมภาษณ์ได้ไหมคำว่าสัมภาษณ์ ไปคิดเอาเนี่ย1 2 3 4 5แค่5คำ ใส่มาแค่5คำมีตั้งเท่าไหร่มีตั้งกี่พยางค์มีตั้งกี่คำเนี่ย11ตัวเนี่ย11ตัวเนี่ยเอามาแค่5คำพอ5คำนะลูก มาอักษรกลางอักษรกลางท่องว่าไง ไก่ จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง เห็นไหม อักษรกลาง ไม่เอาดีกว่าน้อยไป แบ่งครึ่ง เอานะเอาใหม่นะแบ่งครึ่งนะครับอักษรสูง1 2 3 4 5แล้วแบ่งครึ่งปุ๊บ6 7 8 9 10ช่องละ10คำอักษรสูง10คำอักษรกลาง10คำอักษรต่ำ10คำอักษรสูงที่คุณหนุ่มบอกไป มันมีตั้งกี่คำ อักษรสูงเช่นคำว่าอะไรผลิตเศษอาหารได้ไหมได้ หนักได้ไหมได้ ข้าวสารได้ไหมได้ ถือศีลได้ไหมก็ได้อีกถือคำว่าถือเฉยก็ได้ เถาวัลย์ได้ไหม เยอะแยะไปหมด10คำนี่เยอะแยะไปหมดเลยลูกอักษรสูง ส่วนอักษรกลางอักษรกลางก็แบ่งครึ่งเหมือนกันแล้วก็ใส่มา อักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง กับข้าวได้ไหมกับข้าวกับข้าว <laughs> ปลาได้ไหมลูกปลา ปลายได้ไหม บอบบางเนี่ยได้ไหมคำว่าบอบบางได้ จักรกลได้ไหมก็ได้อีก กอไก่อะเอากอไก่เอา กอไก่คำว่าอะไรได้อีก กอไก่ขึ้นต้นอ่ะกรอบได้ไหมได้ ง่ายจะตายส่วนอักษรต่ำ อักษรต่ำ ให้แบ่งครึ่งปื๊ดแบ่งครึ่งนี้นะลูกปื๊ดนี่ อันนี้ต่ำเดียวอันนี้ต่ำคู่ซ้ายต่ำเดียวขวาต่ำคู่เอามาต่ำเดียว5คำต่ำคู่5คำต่ำเดียวต่ำเดียวคุณหนุ่มให้ท่องว่าอะไรต่ำเดียว ต่ำเดียว ต่ำเดียวงูนอนอยู่ตัวเดียวใช่ไหม งูนอนอยู่ตัวเดียวนะต่ำเดียวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่ งู งูคืออะไร งูก็งองูไง <laughs> งูก็งองูไง ใหญ่ก็ ยอหญิง นอนก็นอนหนู งูใหญ่นอนอยู่ อยู่ล่ะ อยู่ก็ยอยักษ์นะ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 ก็นอนอเนน ริมรอเรือ วัดวอแหวน โมโมมอมะลีรอจุฬา โมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก โลกลอลิงลีจอจุฬา เสร็จปั๊บ แล้วต่ำคู่ ต่ำคู่พ่อค้ามีฟันทองสองซี่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อพ่อไหนพ่อพอพานอยู่ไหนพ่อ ค้าคอควายอยู่ไหนคอควายกับคอคนคอละครังนี่ค้า ฟันก็ฟอฟันฟันทองทอทหารทอธง ฟันทองซื้อ ซอโซ่ ช้างชอช้างชอกระชือ ช้าง พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อฮอนกฮูกโอเคนะ เอางี้ดีกว่า เพื่อไม่เป็นการสับสนอักษรต่ำนี่เลือกมายังไม่ต้องแยกก็ได้ลูกต่ำเดียวต่ำคู่ไม่ต้องแยกก็ได้เดี๋ยวค่อยมาแยกทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะอยู่กับมันนี่แหละ อักษรต่ำ ใส่มาเลยต่ำเดียวหรือต่ำคู่ก็ได้10 คำ อันนี้ก็จบไปแล้ว ใบงานที่1ที่เราได้